สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กจะพาทุกคนมาออกกำลังกายนะคะ โดยเป็นการออกกำลังกายแบบพิลาทิสนะคะ แล้วก็ใช้ลูกบอลนะคะ ลูกใหญ่ในการ Exercise ด้วยก็คือเป็น Pilates ball นะคะ การออกกำลังกายแบบ Pilates ball นะคะ ก็จะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนด้านในนะคะ แกนกลางลำตัวค่ะ เราจะหายใจเข้าทางจมูก แล้วก็หายใจออกทางปาก โดยที่เราจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้ตลอดเวลาในการ Exercise ค่ะประโยชน์ของ Pilates ball นะคะ ก็จะช่วยปรับบุคลิกภาพของเราให้ดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะหลังค่อมนะคะ หลังแอ่นค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ แล้วก็หลังไปด้วยกันเนี่ย ก็จะทำให้แกนกลางของเราแข็งแรงลดอาการปวดหลังด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูท่าที่1กันเลยค่ะ เราจะใช้ลูกบอลอันนี้นะคะ ในการออกกำลังกายแบบ Pilates ball นะคะ
ท่าที่ 1 ให้เรายืนขากว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ จับลูกบอลยกขึ้นหย่อนข้อศอกนิดนึงค่ะ แล้วเอนตัวไปทางด้านขวา หายใจเข้าเอนไปด้านขวา หายใจออกค่อยๆดึงกลับมา หายใจเข้าทางจมูกค่ะ และหายใจออกเป่าปาก พยายามเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง ดีค่ะ หายใจเข้าให้ลึก เกร็งท้อง หายใจออกดึงกลับมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเน้นในเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนด้านข้างเยอะขึ้นนะคะ ค่ะ และเบรกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนข้างสลับค่ะ ค่อยๆเอนตัวไปทางฝั่งข้างซ้าย หายใจเข้า ดึงกลับ หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกทางปาก ดีค่ะ เกร็งหน้าท้องและเกร็งสะโพกไว้ ในแต่ละท่าเราจะทำทั้งหมด 8 ครั้ง พยายามผ่อนคลายหัวไหล่ค่ะ ในขณะที่เราขยับไปมาค่ะ และเบรกค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าที่2นะคะ เราจะเอาขาขวาไว้ที่ลูกบอลนะคะ ขาซ้ายวางที่พื้น มือสองข้างแตะไว้ที่ศีรษะกลางข้อศอกออกค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราทวิสต์บิดตัวมาทางฝั่งด้านขวา เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกให้บิดตัวเข้าหาหัวเข่าฝั่งตรงข้าม พยายามหย่อนเข่าข้างที่เรายืนไว้ด้วย เกร็งหน้าท้อง ค่อยๆสไลด์บอลไปด้านหน้าในแนวตรง แล้วก็ค่อยๆดึงบอลกลับเข้ามางอเข่า 90 องศา ในขณะที่เลื่อนบอลไปด้านหน้าให้เฟล็กเท้า ดึงเข้ามาให้พอยเท้าค่ะ เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อทั้งหน้าแข้งแล้วก็น่องไปพร้อมๆกัน ดีค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก ค่อยๆคลายท่าค่ะ สลับข้างนะคะ เปลี่ยนข้างได้เลย หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆงอเข่าเข้ามาแล้วบิดตัวมาทางฝั่งข้างซ้าย สังเกตว่าลำตัวกุ๊กจะนิ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็การ movement จะไม่ได้เร็วเกินไป แล้วก็ไม่ได้ช้าหรือเฉื่อยเกินไป เราจะ move ไปพร้อมลมหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกของเรา ดีค่ะ หายใจเข้า หายใจออกดึงเข้ามาพอยเท้า นอกจากเราจะได้ในเรื่องของแกนกลางลำตัวนะคะ การทวิสต์ก็จะได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อต้นขาด้วย และคลายค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่3นะคะ เราจะตั้งเข่านะ เราทำแบบง่ายๆนะคะ โดยการวางข้อศอกลงที่พื้น โดยที่เราไม่ได้วางฝ่ามือนะคะ ค่ะ ลักษณะบอลจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะ ดูตามท่ากุ๊กเลยนะคะ วางข้อศอกให้ศอกอยู่ใต้หัวไหล่ ให้เราเกร็งหน้าท้องและปรับหลังของเราให้ตรงค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หายใจเข้าเหยียดขาตรง หายใจออกงอเข่ากลับเข้ามา ให้เราเกร็งหน้าท้องแล้วก็เกร็งสะโพกไว้นะคะ ให้นิ่งที่สุด สไลด์บอลไปด้านหลัง แล้วก็ดึงกลับมาในทิศทางเดียวกัน พยายามอย่าให้บอลกลิ้งไปซ้ายไปขวานะ พยายามเกร็งไว้ดีๆ เหยียดขาให้ตรงจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อก้นของเราเนี่ยทำงานมากขึ้นนะคะ และค่อยๆเบรกค่ะ
โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นท่าบริหารหน้าท้องในแบบของพิลาทิสนะคะ เมื่อกี้คือ 1 เซตนะคะ ก็คือทำ8ครั้งนะคะ ให้เราทำ2เซต 3 เซตได้เลยนะคะ ใครที่ทำจนชินแล้วนะคะ ทำไปได้สัก 1 อาทิตย์แล้ว แล้วก็กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นแล้ว อาจจะเพิ่มจำนวนเซตขึ้นไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กุ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกับกุ๊กใหม่ในวันพรุ่งนี้ 7:15 ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆได้นะคะ Instagram TikTok Facebook และมาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีกันค่ะ